สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังอาชญากรรมดราม่าเรื่อง The Night Clerk แอบดูตาย แอบดูเธอ หนังปี สองพันยี่สิบ นำแสดงโดยไทเชอริแดน อันนาเดออามาส เฮเลนฮันต์ และจอห์นเลกิซาโม ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ ขณะบาสไล่ดูภาพจากกล้องที่เขาแอบติดตั้งไว้ที่โรงแรม เขาก็พยายามเลียนแบบคำพูดและมารยาทของแขกไปด้วย สักพักแม่ของเขาก็นำอาหารมาให้ ทำให้เห็นว่าเขายังคงอาศัยอยู่กับแม่ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นไปทานข้าวด้วย เพียงทานร่วมกันผ่านกล้องเท่านั้น ด้านบาสแม้เขาจะเป็นโรคแอสเพอร์เกอร์ซินโดรมทำให้มีปัญหาในการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น แต่เขาก็ยังสามารถทำงานได้ โดยเป็นพนักงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ตกดึก ผู้หญิงคนหนึ่งได้มาติดต่อห้องพักที่มีชื่อผู้ชายจองไว้ จากนั้นก็ถามถึงห้อง เขาจึงสาธยายให้ฟัง จนไปสู่บทสรุปที่ว่ามันเป็นห้องที่ดีและโรแมนติก ทำให้เธอรู้สึกแย่มาก แล้วพอเขาพิจารณาดูก็เห็นว่าเธอสวมใส่แหวนแต่งงานอยู่ เขาเลยเปลี่ยนห้องให้เธอไปอยู่ห้องที่เขาแอบติดตั้งกล้องไว้แทน ซึ่งเธอก็ไม่ได้เอะใจ เนื่องจากมันเป็นห้องประเภทเดียวกัน ขณะบาสแอบสอดส่องพฤติกรรมของผู้หญิงคนนั้น จู่ๆเธอก็ลุกขึ้นไปเปิดประตูให้กับผู้ชายคนหนึ่ง ทำให้ผู้ชายคนนั้นประหลาดใจที่หญิงสาวที่อยู่ในห้องกลายเป็นเธอ แล้วทั้งสองคนก็ถกเถียงกัน ทันใดนั้นเพื่อนที่จะมาแทนกะของบาสก็มาถึงพอดี บาสจึงรีบปิดโน้ตบุ๊กก่อนจะส่งกะให้เพื่อน แล้วก็ออกจากโรงแรมไป ต่อมาบาสก็ได้แวะไปเติมน้ำมัน แล้วก็ซื้อไอศกรีม ซึ่งพอเขาเห็นคนขาย เขาก็อดที่จะพูดถึงสีเสื้อของคนขายไม่ได้ทำให้คนขายโมโหจึงด่าเขากลับไป เมื่อบาสกลับมาถึงบ้าน เขาก็เชื่อมต่อไปยังโรงแรม เพื่อเรียกดูภาพจากกล้อง ทำให้รู้ว่าหญิงชายคู่นั้นเป็นสามีภรรยากัน แต่สามีได้นอกใจเธอ นัดเจอกับชู ซึ่งเธอก็จับได้ จึงแอบส่งแมสเซจไปยกเลิกแม่สาวนั่น ทำให้ชายคนนั้นโมโหมาก จึงผลักเธอล้มลง จนของในกระเป๋าของเธอก็จัดกระจาย ซึ่งก็มีปืนอยู่ด้วยพอบาสเห็นอย่างนั้นจึงรีบติดต่อไปยังโรงแรม แต่ก็ไม่รู้จะบอกเพื่อนยังไง เลยตัดสายทิ้ง แล้วก็ขับรถไปที่โรงแรมเอง ขณะเพื่อนออกมายืนสูบบุหรี่ ก็หันไปเห็นรถของบาสจอดอยู่ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่บาสเดินขึ้นไปยังห้องของผู้หญิงคนนั้น สักพักก็มีเสียงปืนดังขึ้น เพื่อนจึงรีบวิ่งขึ้นไปดู แล้วก็พบว่าบาสนั่งอยู่ในห้องนั้นแล้ว โดยมีศพของผู้หญิงกองอยู่ที่พื้น ทำให้เพื่อนตกใจมาก เลยบอกให้บาสอย่าแตะต้องอะไรส่วนตัวเองก็รีบโทรไปแจ้งความ ด้านบาสเขาอดใจไม่ไหวจึงไปแตะเลือด จากนั้นก็รีบไปถอดการ์ดออกจากอุปกรณ์เก็บภาพตามจุดต่างๆ แต่ด้วยความรีบก็เลยเผลอทำตกเอาไว้อันหนึ่ง หลังผู้จัดการให้ข้อมูลของบาสกับนักสืบแล้วนักสืบก็เดินเข้ามาหาบาสโดยความตกใจบาสจึงรีบเล่าเรื่องโดยที่นักสืบยังไม่ทันถามพร้อมโกหกไปว่าหลังจากเปลี่ยนกะเสร็จเขาขับรถไปเส้นทางไหนอะไรยังไงบ้างก่อนที่จะแวะไปซื้อไอศครีมกลับไปทานที่บ้านแต่ก็เพิ่งจำได้ว่าลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่โรงแรมเลยกลับไปเอาโดยเข้าไปทางประตูด้านข้างเพราะใกล้กว่าซึ่งนักสืบก็จับโกหกได้เพราะถ้าไม่มีเงินจะซื้อไอศครีมได้ยังไงจึงถามเรื่องรสนิยมทางเพศของเขาจนโดนเขาตอกหน้าหงายกลับมาว่าเขายังชอบผู้หญิงแล้วก็ไม่คิดจะชอบผู้ชายด้วยโดยเฉพาะพวกที่แก่กว่าทำให้นักสืบเซ็งมากที่เขาเข้าใจไปแบบนั้น ที่โรงพักนักสืบได้แจ้งนิกเพื่อนนักสืบอีกคนให้เข้ามาระบุตัวภรรยาที่ตายไปทำให้นิกเสียใจมากเพราะภรรยาของเขามักจะพกปืนเอาไว้ป้องกันตัวแต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าเธอไปที่โรงแรมแห่งนั้นทำไมแล้วบาสเห็นอะไรหรือเกี่ยวข้องอะไรกับคดีหรือเปล่าจากนั้นก็ร้องไห้ยกใหญ่ทำให้นักสืบสงสารเพื่อนมาก เมื่อแม่มารับบาสแม่ก็ต่อว่านักสืบที่มาถามคำถามกับบาสมากมายเพราะลูกของเธอป่วยและเปราะบางดังนั้นครั้งหน้าต้องคุยผ่านทนายเท่านั้นซึ่งพอกลับมาถึงบ้านเธอก็พยายามปลอบลูกและบอกให้เขาเล่าให้เธอฟังหากต้องการแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ก้มหน้าเข้าไปใกล้ๆเพื่อให้เธอจูบหัวของเขาเท่านั้น ต่อมาบาสก็นำคลิปตอนที่เกิดเรื่องขึ้นมาดูแล้วก็พบว่าผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงคนนั้นมีรอยสักด้วยด้านผู้จัดการเขาย้ายบาสให้ไปทำงานที่โรงแรมในเครืออีกแห่งซึ่งเขาก็ยังได้รับมอบหมายให้ทำงานในกะกลางคืนเหมือนเดิมโดยวันนี้ก็มีอันเดรียแขกผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาพักโดยเธอทั้งสวยอารมณ์ดีแล้วก็ใจดีกับเขามากๆจึงทำให้เขารู้สึกชอบเธอตั้งแต่แรกเห็น หลังอันเดียเดินขึ้นห้องพักไปแล้วบาสก็ถอดเนคไทออกมาทำให้เห็นว่าเขาแอบติดตั้งกล้องเอาไว้ซึ่งพอเขากลับมาบ้านเขาก็เอาคลิปของเธอมาเปิดย้อนดูไปมาแล้วก็พยายามฝึกต่อบทสนทนากับเธอเพื่อให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ด้านบาสเขารื้อนิตยสารมาดูแล้วก็ฉีกหน้าที่สนใจเก็บไว้จากนั้นก็ตั้งใจจะขับรถออกไปที่ไหนสักแห่งแต่พอเห็นนักสืบแอบมาซุ่มดูอยู่เขาก็เดินเท้าออกจากบ้านไปแล้วก็พยายามหลบนักสืบจนเข้ามาที่ร้านค้าแห่งหนึ่งทำให้ได้เจอกับอันเดียอีกครั้งซึ่งเธอก็จำเขาได้จึงทักทายเขาก่อนแล้วพอทั้งคู่ได้คุยกันก็ทำให้รู้ว่าที่เธอดูไม่ได้รังเกียจหรือใส่ใจกับคำพูดแปลกๆของเขาก็เพราะเธอเองก็มีน้องชายที่เป็นแบบเขาเหมือนกันเพียงแต่น้องของเธอนั้นออกมาใช้ชีวิตแบบเขาไม่ได้จึงต้องอยู่แต่ในโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้น้องชายของเธอก็เสียไปแล้วส่วนเขาที่อยู่ในสังคมได้ทั้งๆที่เป็นโรคนี้ก็เพราะพยายามดูและเลียนแบบคนอื่นผ่านทางกล้องที่เขาแอบติดตั้งไว้นั่นเองแต่ก็ไม่ได้บอกให้เธอรู้บอกแต่เพียงว่าคอยดูและเลียนแบบคนอื่นเท่านั้น ขณะบาสเปิดคลิปที่เกิดเรื่องขึ้นมาดูอีกครั้งเขาก็พบว่าการ์ดของเขาหายไปหนึ่งอันซึ่งก็เป็นอันที่นักสืบได้ไป แล้วพอนักสืบได้เปิดดูกับนิกก็พบว่ามันเป็นภาพมุมต่ำจึงรู้แค่มีผู้ชายอยู่กับภรรยาของนิกในคืนนั้นนิกจึงรีบบอกให้นักสืบไปจับบาสแต่นักสืบก็ทำไม่ได้เพราะหลักฐานไม่เพียงพอที่สำคัญบาสอาจไม่ได้เป็นคนทำแต่อาจจะแค่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็เป็นได้ขณะบาสมาเข้างานก็มีคนขับรถมาส่งอันเดรียแต่เธอกลับดูเศร้าและก็เครียดเขาเลยรีบแจ้งเธอก่อนจะขึ้นห้องไปว่าวันนี้มีการเข้าไปซ่อมแอร์พอเธอได้ยินก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ขึ้นห้องไปทันที ส่วนบาสนั้นเขาแอบไปติดตั้งกล้องไว้ที่ห้องของอันเดรียดังนั้นพอเธอขึ้นห้องไปแล้วเขาก็แอบส่องดูเธอซึ่งเธอก็ดูเครียดและเศร้าเอามากๆแล้วพอเธอจะจุดบุหรี่สูบเธอก็เหมือนจะนึกอะไรได้จึงลงมาขอไม้ขีดกับเขาทำให้เขาดีใจแต่ก็พูดไม่เป็นเลยสาธยายถึงสารอันตรายที่อาจตกค้างและไหลไปยังห้องอื่นๆหากเธอไปสูบยังห้องที่ไม่ใช่ห้องสูบบุหรี่ทำให้เธอขำเพราะไม่ได้จะเอาไปสูบในห้องอยู่แล้วแต่จะไปสูบข้างนอกดังนั้นถ้าเขาไม่มีเพื่อนก็ตามออกมาคุยกับเธอได้ เมื่ออันเดียว่ายน้ำเสร็จบายก็เอาผ้าเช็ดตัวมาให้ทำให้เธอตกใจเพราะกำลังเปลือยหน้าอกอยู่ซึ่งพอเธอรับผ้าเช็ดตัวมาแล้วเขาก็ไม่ได้ขอโทษเธอแต่พูดถึงเรื่อง lifeguard แทนว่าที่นี่ไม่มีทำให้เธองงๆแต่สุดท้ายก็เข้าใจเลยไม่ถือโทษโกรธเขาจากนั้นก็เรียกให้เขามานั่งคุยด้วยกันทำให้เขายิ่งชอบเธอมากขึ้นและพอเห็นเธออยากรู้ว่าตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเขาก็เข้าไปจูบเธอทันทีทำให้เธอขำส่วนเขานั้นก็ตกใจเลยโวยวายยกใหญ่ ด้านอันเรียเมื่อปลอบให้บาสสงบสติอารมณ์ได้แล้วเธอก็บอกกับเขาว่าบางทีความเหงาก็ทำให้คนเราทำอะไรบางอย่างลงไป ซึ่งพอเธอพูดจบเธอก็โน้มตัวไปจูบเขาทำให้เขารู้สึกดีมากเลยค่อยๆก้มลงมานอนบนตักเธอซึ่งเธอก็ได้เล่าให้เขาฟังว่าผู้ชายที่เขาเห็นมาส่งเธอแต่งงานแล้วและเธอก็แอบนัดเจอกับผู้ชายคนนั้นแบบลับๆมานานแต่ตอนนี้เรื่องของเธอกับหมอนั่นเริ่มจะซับซ้อนเธอเลยไม่รู้แล้วว่าตอนนี้เธอกำลังทำอะไรซึ่งพอเธอขอตัวกลับไปที่ห้องเขาก็นอนอยู่ตรงที่ที่เธอเคยนั่งอย่างอารมณ์ดีครับ ต่อมาบาสก็ไปหาซื้อกางเกงแบบในเอกสารที่เขาฉีกมาแต่พอได้ยินคนขายบอกว่าชอบและจะซื้อมาใส่เองแน่ถ้าเป็นตัวเองบาสก็เปลี่ยนใจทันทีเพราะคนขายแก่ทำให้คนขายอึ้งมากและพอเขาจะมาซื้อน้ำหอมเขาก็ต้องการกลิ่นแบบในรูปเป๊ะๆซึ่งคนขายก็ไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงเพราะมันเป็นแค่รูปไม่ได้มีกลิ่นแต่อธิบายยังไงเขาก็ไม่เข้าใจ เมื่อบาสมาตัดผมเขาก็ไม่ต้องการให้ช่างมาแตะตัวทำให้ช่างตกใจแล้วก็งุนงงมากจากนั้นพอเขามาเลือกซื้อรถใหม่เขาก็ทนไม่ไหวที่จะบอกให้คนขายไปลดน้ำหนักตัวเพราะโรคอ้วนมันทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาบลาบลาบลานั่นก็ทำให้คนขายถึงกับอึ้งไปทันที ด้านบาสเขาแต่งตัวหล่อแล้วก็ขับรถคันใหม่เพื่อมาหาอันเดรียแต่พอโทรเข้าไปที่ห้องของเธอและเธอลุกขึ้นมารับสายก็ทำให้เห็นว่ามีผู้ชายมาอยู่ที่ห้องของเธอแล้วก็กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นั่นก็ทำให้เขารู้สึกแย่มาก เมื่อบาสกลับมาถึงบ้านก็พบนักสืบพาตำรวจนำหมายค้นมายกเอาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเขาไปซึ่งแม่ก็ห้ามหรือทำอะไรไม่ได้เลยพยายามอธิบายให้นักสืบเข้าใจว่าที่บาสต้องแอบถ่ายก็เพราะมันเป็นวิธีที่เขาใช้เรียนรู้โลกใบนี้โดยทันทีที่แม่แตะอุปกรณ์ของเขาเขาก็โวยวายทำให้แม่ตกใจเลยรีบวางอุปกรณ์ลง เมื่อนักสืบเห็นอย่างนั้นเลยพยายามพูดคุยกับเขาดีๆจนได้รู้ว่าเขาลบข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ไปแล้วและก็ไม่ได้ backup ข้อมูลเอาไว้ด้วย พอนักสืบได้ยินจึงพูดโยงเขาเข้าไปในคดีทำให้บาสไม่พอใจจึงพูดโพลงออกมาที่ปืนเป็นของเขาแล้วเขาก็ยิงเธอจริงแต่เขาไปหาปืนมาจากไหนคงจะซื้อออนไลน์มาแล้วมั้งแล้วก็ดันพกปืนไปมีอะไรอะไรกับสาวเพราะเผื่อตัวเองเสื่อมสมรรถภาพทางเพศแล้วถูกกดดันจะได้ยิงเธอทิ้งปัญหาจะได้จบ เมื่อแม่ได้ยินก็อึ้งที่เขาพูดได้ถึงขนาดนี้ส่วนนักสืบก็ไม่พอใจเพราะต่อให้บาสไม่ได้เป็นคนยิงเขาก็ต้องรู้อะไรบางอย่างแน่นอน ด้านบาสเขาหยิบฮาร์ดดิสก์ที่แอบถ่ายอันเดียขึ้นมาดูแล้วก็เห็นว่าผู้ชายที่อันเดียคบอยู่นั้นมีรอยสักเหมือนกับผู้ชายที่ฆ่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีผิดต่อมาผู้จัดการก็โทรมาหาแม่เพราะไม่เห็นบาสไปทำงานพอแม่รู้ก็ลงมาดูเขาพร้อมกับพูดให้กำลังใจจนเขากลับมาดีขึ้นแล้วก็ยอมขึ้นมานั่งทานข้าวกับแม่แม้จะไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองหรือสบตาก็ตามแต่ก็ทำให้แม่ดีใจมาก ด้านนิกเขามาขอให้อันเดรียช่วยทำให้เธอเครียดมากแต่ก็ตบปากรับคำเขา จากนั้นวันต่อมาเธอก็แวะมาหาบาสโดยตอนแรกแม่ก็ไม่อยากให้พบกันนักแต่พอเห็นเธอดูจริงใจและบอกว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกันที่โรงแรมแม่ก็เลยยอมให้ทั้งคู่ได้พบกันเมื่ออันเดียได้เจอบาสเธอก็เป็นห่วงเพราะไม่เห็นเขาที่โรงแรมเขาเลยบอกเธอว่าพอเขาอกหักพร้อมทั้งอธิบายการวิจัยให้เธอฟังเรื่องผลสแกนสมองของคนที่มีความรักที่มันไปกระตุ้นสารบางอย่างให้หลั่งออกมาซึ่งถือเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งไม่ใช่อารมณ์บลาบลาบลาทำให้เธอรู้สึกแย่แล้วก็สงสารเขามากจึงขอโทษเขาเพราะเขาเป็นคนดีดังนั้นถ้าเธอไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้ก็คงจะดีกว่านี้มากจากนั้นก็กล่าวลาเขาโดยตอนที่เธอขับรถออกไปนักสืบที่ได้แอบมาซุ่มดูบาสก็เห็นเธอเข้าจึงพยายามไปค้นดูข้อมูลของเธอแต่ก็ไม่เจออะไร ขณะบาสนั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยสัญญาณที่เชื่อมต่อไปยังกล้องของโรงแรมก็ถ่ายภาพให้เห็นว่าอันเดียอยู่กับนิกที่โรงแรมโดยเธอกำลังจัดเก็บกระเป๋าส่วนนิกก็ต่อว่าเธอที่ไม่ยอมช่วยเขาทั้งๆที่บอกว่ารักเขาทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันแล้วนิกก็ลงไม้ลงมือกับเธอทำให้บาสที่เดินเข้ามาเห็นเหตุการณ์เข้าตกใจมากจึงรีบขับรถไปที่โรงแรมทันที ด้านอันเดรียเมื่อถูกนิกทำร้ายเธอก็หยิบปืนขึ้นมาขู่นิกจากนั้นก็หนีไปหลบซ่อนอยู่ในห้องน้ำซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่บาสมาถึงโรงแรมดังนั้นทันทีที่บาสเปิดเข้ามาในห้องนิกก็คว้าคอของบาสไว้แต่เขาก็โวยวายเสียงดังจนนิกต้องรีบหนีไปก่อนครับ ส่วนอันเดรียพอรู้ว่าบาสมาและนิกกลับไปแล้วเธอก็ยอมออกมาจากห้องน้ำซึ่งพอบาสเห็นเธอเลือดไหลเขาก็สติแตกพูดไม่หยุดทำให้เธองุนงงที่ได้ยินเขาบอกว่าเห็นเธอสุดท้ายเขาเลยต้องสารภาพเรื่องที่แอบติดตั้งกล้องไว้เมื่อเธอรู้เขาก็โกรธมากเขาเลยขอโทษเธอแต่ก็ขอให้เธอมากับเขาเพื่อไปดูอะไรบางอย่างก่อน เมื่ออันเดียได้ไปเห็นคลิปที่บาสแอบถ่ายที่นิกฆ่าภรรยาของตัวเองตายเธอก็ทั้งเสียใจและก็ตกใจมากส่วนบาสก็พยายามอธิบายว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะบันทึกภาพแค่ถ่ายไว้เพื่อศึกษาเท่านั้นแต่เธอก็ไม่มีอารมณ์จะฟังจึงบอกให้เขาหยุดพูดและพอรู้ว่าเขายังไม่ได้นำคลิปนี้ไปให้ตำรวจโดยมีแค่เธอกับเขาเท่านั้นที่เห็นคลิปนี้เธอก็ตกใจยิ่งขึ้นจนทำอะไรไม่ถูกเขาเลยบอกให้เธอไปแจ้งความส่วนเขาก็จะไปกับเธอแล้วก็มอบคลิปของเขาให้ตำรวจเธอจะได้ปลอดภัยแต่เธอก็ไม่กล้าเพราะกำลังสับสนอยู่ครับด้านอันเดรียเธอเดินไปนั่งลงบนที่นอนจากนั้นก็ขอมือของบาสให้มากอดเธอไว้ทำให้เขาดีใจก่อนที่ทั้งคู่จะหลับไปด้วยกัน เมื่อบาสตื่นเขาก็พบว่าอันเดียตื่นขึ้นมาก่อนแล้วซึ่งเขาก็สามารถพูดคุยและมองสบตาเธอได้อย่างสบายๆทำให้เขางุนงงก่อนที่จะพบว่าแท้จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ความฝันแถมเธอยังหายไปพร้อมกับฮาร์ดดิสก์ของเขาด้วยซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่นักสืบมาตรวจสอบห้องพักของอันเดียแล้วก็พบกับคราบเลือดและสายที่เชื่อมต่อกล้อง ด้านบาสเขารู้สึกแย่และก็เศร้ามากที่ถูกอันเดียหลอกซึ่งนอกจากเธอจะเอาฮาร์ดดิสก์ของเขาไปแล้วเธอก็ยังนำหลักฐานซึ่งก็คือปืนที่หายไปมาทิ้งไว้ในห้องของเขาอีกด้วย ส่วนอันเดียนั้นเธอนำฮาร์ดดิสก์ไปให้นิกจากนั้นทั้งคู่ก็ขับรถออกไปด้วยกัน ด้านบาสเขาหยิบปืนขึ้นมาถือไว้จากนั้นก็นำภาพของอันเดียขึ้นมาเปิดดูพร้อมกับร้องเพลงออกมาอย่างเศร้าสร้อยซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่แม่จะเปิดประตูเข้าไปหาเขาแต่ก็ตัดสินใจไม่เข้าไปแล้วก็เดินออกมา ทันใดนั้นแม่ก็ได้ยินเสียงปืนทำให้แม่ตกใจมากส่วนนักสืบเขาพาตำรวจบุกเข้ามาถึงบ้านบาสพอดีแม่ที่เข้าไปหาบาสทางประตูไม่ได้จึงรีบไปขอให้นักสืบช่วยแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ยกใหญ่ ด้านนักสืบเขาค่อยๆพาตำรวจบุกเข้าไปแล้วก็พบว่าบาสไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ทิ้งปืนกับซองจดหมายที่ใส่ เอส ดี card ไว้ซึ่งมันเป็นคลิปทั้งหมดที่เขาแอบถ่ายในคืนเกิดเหตุโดยมีข้อความเขียนบอกกับนักสืบด้วยว่าเขาไม่ใช่คนที่นักสืบต้องการตามหาและขอโทษที่ไม่ได้ให้คลิปไปก่อนหน้านี้ทำให้นักสืบอดที่จะสบถออกมาไม่ได้ที่เขาเป็นเด็กแสบส่วนเสียงปืนที่ได้ยินกันนั้นก็ดูเหมือนบาสจะแค่ยิงใส่หน้าจอคอมที่ขึ้นภาพของอันเดียขึ้นมาเท่านั้น ขณะที่อันเดียกับนิกถูกพวกตำรวจตามมาจับ บาร์ก็ออกไปเดินเล่นที่ห้าง แล้วก็พยายามทักทายผู้คนอย่างที่เขาไม่เคยทำมาก่อน แม้มันจะดูแปลกๆ และก็ทำให้เขาต้องตื่นเต้นมาก แต่เขาก็ทำได้สำเร็จ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของบาร์ชายที่ป่วยเป็นโรคแอสเพอร์เกอร์ซินโดรม เขาได้แอบถ่ายคลิปคนที่มาพักในโรงแรม เพื่อเอาไว้เลียนแบบการพูด และฝึกการโต้ตอบบทสนทนา ซึ่งวันหนึ่งกล้องของเขาก็ถ่ายคลิปการเกิดเหตุฆาตกรรมเอาไว้ได้ทำให้ถูกฆาตกรที่หมายหัว ใช้ให้ชู้ไปติดต่อและหลอกล่อเขา เพื่อให้นักสืบเข้าใจผิด คิดว่าเขาเป็นฆาตกร ซึ่งเขาก็เกือบพลาดท่าเพราะดันไปหลงรักหล่อน แต่สุดท้ายก็ตลบหลังทั้งคู่จนรอดมาได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Night Clerk ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดห้า คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ